สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงงัวทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ มื้อนี้คือเก่าค่ะ อยู่กับคอกบ้านๆ เลี้ยงงัวพื้นเมือง เน้นซื้อแม่พันธุ์ราคาถูกเนาะค่ะ งัวโครงแม่แยกลูก ต้นทุนต่ำจั่งซี้ค่ะ เข้ามาเลี้ยง เน้นพัฒนาสายพันธุ์งัว โดยการผสมพ่อพันธุ์ดีๆ เนาะค่ะ แล้วก็เน้นเลี้ยงระยะยาว ก็สิสามารถเฮ็ดกำไรให้พ่อแม่พี่น้องได้เองเนาะค่ะ คอกเฮาเนี่ยค่ะ ตอนนี้ในช่วงที่สภาวะงัวราคาลงเนาะค่ะ ช่วงภาวะงัวราคาลงนี่ ตอนนี้ก็ถือว่าต้องประคับประคองในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงงัว ก็คือต้นทุนในการเลี้ยงงัวเนี่ยค่ะ พยายามอย่าให้มันสูง เพราะว่าเวลาเฮาขายงัวเนี่ยค่ะ เฮาสิได้กำไรน้อย บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของอาหารหรือว่าค่าผสมงัวเนี่ยค่ะ ต้องพยายามอย่าให้มันสูงเนาะค่ะพี่น้อง ค่าผสมงัวเนี่ยหลายๆ พื้นที่เนี่ย เพิ่นบอกว่าเพิ่นผสมตัวหนึ่งเนี่ยค่ะ 2,500 และในปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่พี่น้องก็ยังผสมงัวราคานี้อยู่เนาะค่ะ ก็ยังผสมงัวราคานี้อยู่ เพิ่นก็หวังว่าได้ลูกออกมา หากเกิดว่าได้ลูกเป็นตัวแม่ แล้วเพิ่นก็สิสามารถขายเฮ็ดกำไรได้สูงในอนาคตเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดว่าความคิดเห็นส่วนตัวเนาะค่ะ ช่วงเนี่ย ในเมื่อราคางัวมันลงพี่น้อง เลี้ยงไปเถอะ เลี้ยงจั่งใดก็ได้ ว่าแต่งัวมันได้ลูกให้เฮาปีละโตเนี่ย บ่เสียเวลา ใช้ระยะเวลาบ่โดน งัวบ่จำเป็นที่จะต้องสายเลือดดี พ่อพันธุ์ราคาแพงก็ได้ ขอแค่มันออกมาแล้วเนี่ยค่ะ มันเป็นโตงัว เฮาเอามาเลี้ยง มันอ้วน สุดท้ายขาย มันก็สิสามารถเฮ็ดเงินให้เฮาได้เองเนาะค่ะ และก็วิธีเลี้ยงเนี่ยค่ะ วิธีเลี้ยงเนี่ย ถ้าผู้ใดที่ติดตามเนี่ย สิฮู้เลยว่าคอกเนี่ย เป็นคอกที่งัวเนี่ยพ้อหญ้าน้อย แต่ว่างัวของเฮาน่ะพี่น้องเบิ่งเปียง มันบ่ได้ว่าจ่อยเด้ค่ะเนี่ย ตัวนี้แม่ลูกอ่อนเนี่ย นี่เห็นบ่ ตัวนี้แม่ลูกอ่อน แม่เขายาวนี่ ผู้ใดจำได้ ตัวนี้งัวจ่อยในตำนาน คนบอกเอาไปทิ้งเข้าป่าตัวเนี่ยค่ะ เนี่ย ก็ยังงัวเฮาก็บ่ได้จ่อย แต่ว่าหญ้าเฮาก็บ่ได้หลายพี่น้อง มีตัวเดียวนี่แหละที่มันสิจ่อยแน่ที่เฮาบอกเนาะค่ะ ผู้เลี้ยงเก่าเพิ่นเลี้ยงมันดีโพด นี่สิเป็นฮูบลงโตแน่เนี่ยพี่น้อง ก็ยังอ้วนอยู่เด้เนี่ยค่ะ อันนี้คืองัวเฮาจ่อยเด้นี่ เฮายังรู้สึกว่ามันอ้วนอยู่ ถ้าเปรียบเทียบเนาะค่ะ ว่าก่อนหน้าเนี่ย เฮารู้สึกว่ามันจ่อยแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับงัวหลายๆ คอก เฮามั่นใจว่าค่ะว่าเฮาเลี้ยงงัวอ้วน พี่น้องเบิ่งเปียงมันกิน เนี่ยค่ะ เบิ่งมันกิน เบิ่งมันกินเฟียง งัวคอกเฮาเลยค่ะ ลักษณะเด่นคือมันกินเฟียงดี งัวตัวใดที่กินเฟียงบ่ดีเนี่ยค่ะ คัดออกเลยพี่น้อง เฮาเลี้ยงบ่ได้ดอก เพราะว่าหยัง เพราะว่าหญ้าเฮาน้อย เฮามีแปลงแพะเล็มแค่ 5 ไร่ แล้วก็ปล่อยบริเวณใกล้เคียงกันเนี่ยค่ะ แปลงหญ้าปลูกเฮามีน้อยหนึ่ง มีนิดเดียวแปลงหญ้าปลูก เอาไว้ถ่างัวแม่ลูกอ่อน หรือว่าเอาไว้ถ่าในช่วงที่ มันยาวเฮาก็ตัดให้งัวกิน พวกงัวแม่ลูกอ่อน งัวท้องที่เฮาบ่อยากปล่อยจั่งซี้ค่ะ เฮาค่อยเอาให้งัวกิน เพราะฉะนั้นเนาะค่ะ การเลี้ยงงัวเนี่ยหลักๆก็คือต้นทุน ถ้าต้นทุนหนึ่งหน่อยเนี่ยค่ะ เวลาขายเฮาก็ได้กำไรสูงขึ้น แค่นั้นเองพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ถามว่าประสบการณ์เนี่ยสำคัญในการเลี้ยงงัว เพราะว่าหยัง เพราะว่าเทิงการเลือกซื้องัว การเบิ่งลักษณะงัว การเลี้ยงงัว การดูแลรักษางัวเวลาปล่อย ทุกอย่างมันมีผลทั้งเบิดเลยเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นมือใหม่ที่กำลังสิเลี้ยงงัว ตอนเนี้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสในการสะสมงัว ในการซื้องัว เพราะว่างัวราคามันถูก มือใหม่หลายๆ มือเนี่ยค่ะ อย่าไปคิดว่างัวราคาลง งัวบ่เป็นราคาบ่เลี้ยง เลี้ยงช่วงนี้แหละค่ะดีที่สุด เพราะว่างัวมันถูก ซื้อเข้ามาสะสมไว้เลยค่ะ ในช่วงที่งัวราคาถูก แต่ว่าทางนี้ทางนั้นให้เบิ่งกำลังเจ้าของ เฮาเลี้ยงไหวส่ำใดก็เลี้ยงส่ำนั้นนะคะ อย่าไปเลี้ยงหลายจนเกินกำลังเฮา บางเทื่อมันลำบาก มันเมื่อยเด้พี่น้องเลี้ยงงัว หลายๆ คอกปล่อยงัวล้มเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดที่เบิ่งคลิปเนี่ย ปล่อยงัวล้ม ปล่อยงัวตายทิ้งซื่อๆก็มีเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงงัวทุกผู้ทุกคน สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ